ปั๊มน้ำมันอ่วมนะคะ ยอดขายลดร้อยละ สามสิบ หลังเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาด เจ้าของปั๊มน้ำมันปตท.ทัพไทยถนนเลี่ยงเมืองอุบลราชธานี เปิดเผยถึงยอดขายน้ำมันภายในปั๊มว่าลดลงร้อยละ สามสิบ หลังเกิดการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมขอภาครัฐออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดด้วยค่ะ นายเสรีวงศ์สว่างพาณิชย์เจ้าของปั๊มน้ำมันปตท.ทัพไทยถนนเลี่ยงเมืองอุบลราชธานี กล่าวถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ว่าสถานการณ์ขณะนี้ส่งผลให้บรรยากาศภายในปั๊มเงียบเหงา เนื่องจากลูกค้าเข้ามาใช้บริการลดลง โดยเฉพาะรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่เข้ามาใช้บริการเติมน้ำมันก็ลดลงถึงร้อยละ สามสิบ ส่วนร้านต่างๆที่เปิดให้บริการภายในปั๊มน้ำมัน อาทิร้านอาหาร มียอดขายลดลงประมาณร้อยละ สามสิบถึงห้าสิบ ยกเว้นยอดขายของร้านอเมซอนที่คงเดิม เนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่เน้นซื้อกลับบ้านอยู่แล้ว ทั้งนี้ร้านต่างๆภายในปั๊มน้ำมันจะต้องมีการปรับกลยุทธ์ด้านการให้บริการ ด้วยการให้ลูกค้าซื้อไปทานที่บ้าน รวมถึงมีช้อนที่ใช้แล้วทิ้ง เพื่อความปลอดภัยไว้คอยบริการลูกค้า ส่วนมาตรการดูแลและป้องกันการแพร่ระบาดนั้น ทางปั๊มได้มีการอบรมพนักงานขายน้ำมัน รวมทั้งพนักงานทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง ให้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลและป้องกันตัวเอง ตลอดจนการดูแลลูกค้าอย่างถูกวิธี เบื้องต้นได้ให้พนักงานสวมใส่หน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการรับเชื้อ ส่วนการจ่ายเงินค่าน้ำมัน ก็จะให้ลูกค้าวางเงินในตะกร้าสำหรับจ่ายเงินแล้วให้พนักงานหยิบตะกร้าไปให้แคชเชียร์นับและทอนเงิน ทำให้มีผู้ที่สัมผัสเงินมีเพียงแคชเชียร์เพียงคนเดียว แต่แคชเชียร์ก็จะต้องมีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัยของตนเอง นอกจากนี้พนักงานจะต้องช่วยอธิบายให้ลูกค้ารับทราบ และเข้าใจในนโยบายของปั๊มเพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวลูกค้าเอง และพนักงานของปั๊มด้วย เจ้าของปั๊มน้ำมันปตท.ทัพไทยถนนเลี่ยงเมืองอุบลราชธานีบอกด้วยว่า จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทางปั๊มเห็นใจและเข้าใจผู้เช่าพื้นที่เปิดร้านภายในปั๊ม จึงลดค่าเช่าพื้นที่ให้ผู้เช่าครึ่งหนึ่ง ซึ่งก็คือในเดือนนี้ทางปั๊มลดค่าเช่าให้ร้อยละห้าสิบ เพื่อเป็นการช่วยเหลือร้านต่างๆอย่างไรก็ตามทางปั๊มยังเป็นกังวลว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ประกอบกับราคาน้ำมันที่ปรับลดลงอย่างต่อเนื่อง จะส่งผลให้ประสบภาวะขาดทุน จึงอยากให้ภาครัฐออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการปั๊มน้ำมัน เบื้องต้น อาทิการเจรจากับธนาคารเลื่อนการชำระหนี้ออกไประยะหนึ่ง อาจรวมถึงมาตรการด้านดอกเบี้ยเงินกู้ เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถนำเงินส่วนนี้มาบริหารจัดการด้านอื่นๆ เพื่อพยุงให้ปั๊มอยู่รอด ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคชนิดนี้ รวมถึงผู้ประกอบการสามารถดูแลและช่วยเหลือพนักงานที่ทำงานภายในปั๊มน้ำมันได้ด้วย
มองบ่เห็น
บรรยากาศทั่วไปภายในปั๊มนะครับ ก่อน ก่อนและหน้าที่หลังมี เอ่อ การระบาดของเชื้อโควิดเนี่ย แตกต่างกันพอสมควรนะครับ โดยที่จำนวนรถปริมาณรถที่เข้ามาในปั๊มที่มาใช้บริการนี่หายไปมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ซึ่งผลกระทบตอนตรง ตรงส่วนนี้ก็ ก็ได้รับผลกระทบกับทุกส่วนของ เอ่อ กิจการในปั๊มน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น ไม่ว่าจะเป็นอเมซอน ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร แล้วก็ส่วนของน้ำมันเองเนี่ยได้รับผลกระทบมากที่สุดครับผม
ขายต่อวันค่ะ
ยอดขายต่อวันเนี่ย ตอนนี้เนี่ยส่วนของน้ำมันเนี่ยผลกระทบก็คือมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน ในเนี้ยอาจจะเผลอๆอาจจะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปตอนนี้นะครับ ส่วนของยอดขาย Amazon ก็ยัง ก็ยังดีอยู่ เพราะว่า Amazon เนี่ย เอ่อ ส่วนใหญ่เน้นลูกค้าที่ซื้อกลับบ้านอยู่แล้ว เราก็ปรับตัวด้วยการที่ให้ลูกค้านี่ take away มากขึ้น แล้วก็ขออธิบาย ช่วยอธิบายลูกค้าให้เข้าใจว่า เอ่อ เพื่อความปลอดภัยหรือเพื่อความ เอ่อ เพื่อความ เพื่อการป้องกันการระบาดเนี่ย เราก็ขอให้ลูกค้าเนี่ยซื้อกลับบ้าน
อืม
มากกว่าที่จะนั่งทานที่ร้านครับผม ส่วนของร้านอาหารอื่นๆ เราก็ เราก็เน้น เอ่อ การซื้อกลับบ้านมากขึ้นนะครับ
แล้วในส่วนของปั๊มอะคะ แล้วก็พนักงานปั๊มเรามีการ save ยังไงบ้างคะ
ส่วนของปั๊มและพนักงานปั๊มนะครับ เราก็ส่วนแรกเลยเนี่ย เราก็เรียกพนักงานขึ้นมา เอ่อ ประชุมอบรมในเรื่องของการป้องกันตัวเองของพนักงานก่อนนะครับ ว่าควรจะมี เอ่อ การใส่หน้ากาก ควรจะล้างมือตลอดเวลา แล้วก็ควรจะ เอ่อ เว้นระยะห่าง แล้วก็ที่สำคัญก็คือการพูดคุยกัน เอ่อ อย่างใกล้ชิด หรือว่าการทานอาหารอย่างเงี้ย ก็ ก็ ก็ให้ระมัดระวังก็คือกินร้อน เอ่อ ช้อนเนี่ย ช้อนใครช้อนมัน ก็คือส่วนใหญ่ก็จะบอกเลยว่าเน้นอาหารจานเดียวไปเลยตรงเนี้ย แล้วก็ส่วนของการป้องกันของลูกค้าเองเนี่ย อย่างหน้าร้านเนี่ย เราก็ให้พนักงานเนี่ยใช้ตะกร้าในการรับเงินนะครับ รับเงินในที่นี้ก็หมายถึงว่าเวลา เอ่อ ลูกค้าจะจ่ายเงินเนี่ย เราก็ให้ลูกค้าเนี่ยวาง เอ่อ ธนบัตรหรือว่าบัตรเครดิตเนี่ยลงในตะกร้า ซึ่งพนักงานเนี่ยจะเอาตะกร้าเนี่ยไปไว้ที่แคชเชียร์ พอแคชเชียร์ได้รับ แคชเชียร์เนี่ยจะเป็นคนเดียวที่สัมผัสกับเงินตอนนี้ในระบบนี้ก็คือแคชเชียร์จะรับเงินเสร็จแล้วก็นับ แล้วก็เงินทอนก็จะวางใส่ตะกร้า เสร็จแล้วเนี่ยพนักงานก็จะเอาตะกร้าเนี่ยไปให้กับ เอ่อ ทางลูกค้า ซึ่งพนักงานเองก็จะไม่ ไม่ได้สัมผัสธนบัตรเลยครับผม ส่วนของ เอ่อ อื่นๆก็คืออย่างแอลกอฮอล์เจล อย่างหน้ากากอนามัยอย่างเงี้ย เราก็ทางปั๊มก็ได้จัดให้ทั้งพนักงานและลูกค้าใช้อยู่ตลอดเวลาครับ ในส่วนของโต๊ะเก้าอี้อย่างเงี้ย เราก็จะให้พนักงานอย่าง Amazon อย่างเงี้ย เราก็จะให้พนักงานใช้ เอ่อ ช่วงแรกก็ใช้แอลกอฮอล์ ช่วงหลังแอลกอฮอล์ขาด เราก็จะใช้ Dettol ใช้ไฮเตอร์อย่างเงี้ย ผสมน้ำแล้วก็ฉีดทำความสะอาดกับโต๊ะกับเก้าอี้ครับ เพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดด้วยครับ